ตำรวจทางหลวงจับสาวขับฟอร์จูเนอร์ติดทะเบียนปลอม เลี่ยงจ่าย M-Flow กว่า สามร้อย เที่ยว ต้องเสียค่าปรับรวมกว่า หนึ่งแสน บาท เจ้าหน้าที่ตำรวจทางหลวงได้ดำเนินการจับกุมนางสาวทองเจืออายุ สี่สิบห้า ปี ในข้อหาปลอมหรือใช้เอกสารราชการปลอม และใช้รถยนต์ที่ยังไม่จดทะเบียน พร้อมของกลางเป็นทะเบียนป้ายแดง หมายเลขทะเบียนกไก่ เก้าสามหนึ่งเจ็ด กรุงเทพโดยจับกุมตัวได้ที่ริมถนนกาญจนาภิเษก หลักกิโลเมตรที่ สี่สิบหก ฝั่งมุ่งหน้าบางปะอิน พื้นที่เขตสะพานสูง กรุงเทพมหานคร สืบเนื่องจากเจ้าหน้าที่ได้ตรวจสอบพบรถโตโยต้าฟอร์จูเนอร์สีขาวหนึ่งคัน ติดทะเบียนป้ายแดงหมายเลขทะเบียนดังกล่าว ต้องสงสัยเป็นทะเบียนปลอม เพื่อหลีกเลี่ยงชำระค่าผ่านทางระบบ M-Flow จนมียอดค้างชำระ สามร้อยห้าสิบเอ็ด เที่ยว เที่ยวละ สามสิบ บาท บวกค่าปรับอีก สิบ เท่า คิดเป็นเงินต้องชำระทั้งสิ้น หนึ่งแสนห้าพันสามร้อย บาท ติดอันดับป้ายทะเบียนที่มียอดค้างชำระสูงสุด ยี่สิบ อันดับแรก จึงจัดกำลังเฝ้าสังเกตการณ์ จนกระทั่งพบรถคันดังกล่าว วิ่งอยู่ถนนกาญจนาภิเษกฝั่งตะวันออก หลักกิโลเมตรที่ สี่สิบหก จึงนำกำลังเข้าติดตามจับกุมได้ เมื่อตรวจสอบตัวรถทำให้ทราบว่าแผ่นป้ายทะเบียนที่ติดอยู่นั้นเป็นป้ายทะเบียนปลอม จึงยึดไว้เป็นของกลางพร้อมกับควบคุมตัวนางสาวทองเจือไปทำการสอบสวน จากการสอบสวนในเบื้องต้นให้การปฏิเสธ โดยอ้างว่าไม่ทราบมาก่อนว่าแผ่นป้ายทะเบียนที่ติดอยู่เป็นทะเบียนปลอม แต่ทางเจ้าหน้าที่ยังไม่ปักใจเชื่อ เนื่องจากตรวจสอบพบว่ามีการใช้ทะเบียนดังกล่าวมานานกว่า เจ็ด ปี ควบคุมตัวผู้ต้องหาส่งสน.บึงกุ่ม เพื่อดำเนินคดีตามกฎหมายต่อไป